ไป ออกไปข้างนอกไป
น้อง นี่มันกินไม่ได้นะ อ่ะ ถ้าไม่พอกินเข้ามาเอาอีกนะ
ไอ้ขอทานนี่ เหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรกน่ารังเกียจ
ป้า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 
ที่แท้นี่ก็เป็นใบ้นี่เอง ออกไป ออกไปสิ พี่ผู้ครับไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้เรามาคุยเรื่องโปรเจกต์ของเราดีกว่าว่าแต่ร้านสะดวกซื้อที่เราจะเปิดนี่ว่ายังไงครับ
คุณเชน ผมว่าผมคงร่วมมือกับคุณไม่ได้หรอก
ทำไมครับ
แค่ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคุณยังทำไม่ได้เลยผมไม่มีทางร่วมมือกับคุณหรอก น้อง ข้างนอกแดดมันร้อนเข้าไปกินข้างในปะ น้องกินเยอะๆเลยนะ
อ๋ออ๋อ
น้องครับ น้องยังหนุ่มยังแน่น มือเท้าก็ดี ทำไมไม่ไปหางานทำล่ะครับ
อ่า อ่า
อ่ะนี่นามบัตรผมนะ พรุ่งนี้มาหาผมที่บริษัท
เออ
กินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลย เข้ามาครับ
เถ้าแก่คะเขามาแล้วค่ะ
คุณเหมย เดี๋ยวคุณพาเขาไปแต่งตัวหน่อยนะ ในเมื่อมาทำงานแล้ว ก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนคนทำงานหน่อย นะ คุณจัดการให้หน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องอย่างนี้สิคุณการ คุณดูดีมากเลยนะ คนเราเกิดมาเนี่ยต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน แต่เราอะ สามารถสร้างคุณค่าในตัวเราเองได้ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไร จงเข้มแข็ง แล้วยิ้มสู้กับมัน อย่ายอมแพ้ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรา คุณไปเริ่มงานได้แล้ว